ครับ แล้วก็พอตอนประมาณช่วงบ่ายๆก็เห็นมันลอยคอขึ้นมา
อืม
ก็เลยเอาโครง ล่อมัน
โครงอะไรเอ่ยโครงไก่
โครงไก่โครงไก่โครงไก่
ล่อแล้วมันเข้ามาไหม
ไม่ครับไม่เข้า
อ่าแล้วหลังจากนั้นเราทำไงครับ
ก็เลยคราวนี้ก็เอา ท่อแป๊บ ใส่เชือกแล้วคล้อง ลงไปคล้องคอมัน
ลงไปในคลองเลยเหรอ
แล้วก็ช่วย ใช่
โอ้โห
แล้วก็ดึงขึ้นมาครับ
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ